สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกศัพท์ใหม่จากชื่อเห็ดต่างๆนะคะ และจะเรียงตามลำดับตัวอักษร อถึง เอ มาให้ด้วยค่ะ จะได้ง่ายต่อการค้นหานะคะ เรามาเริ่มกันที่ศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือเห็ดดอกกะหล่ำนะคะ Blomkålsvamp Blomkålsvamp Blomkål ก็คือดอกกะหล่ำนะคะ Svamp แปลว่าเห็ด Blomkålsvamp เห็ดดอกกะหล่ำนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ Citronslemskivling Citronslemskivling เห็ดมะนาวนั่นเองนะคะ Citron ก็คือมะนาวเหลือง Slem เป็นเมือกนะคะ Skivling ก็คือเป็นลักษณะของเห็ดนะคะ ก็คือลักษณะของหมวกเห็ดที่เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นกลีบๆนะคะ เขาเรียก skivling นะคะ คำต่อมา Fingersvamp Fingersvamp เห็ดนิ้ว Finger แปลว่านิ้วนะคะ ส่วน svamp ก็แปลว่าเห็ด Fingersvamp เห็ดนิ้ว Fjällig bläcksvamp Fjällig bläcksvamp เห็ดหมึกนะคะ เคยเก็บไปเมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นเห็ดที่พอแก่แล้ว หมึกมันจะหยดจากเห็ดนะคะ ก็คือน้ำก็จะหยดลงมาเหมือนหมึกสีดำนะคะ หลายๆคนเรียกเห็ดถั่วนะคะ ต่อมา Fjällig taggsvamp Fjällig taggsvamp เห็ดหนามเกล็ดนะคะ Fjällig ก็คืออาการที่เป็นเหมือนเป็นเกล็ดนะคะ Fjäll แปลว่าเกล็ดนะคะ Fjällig ก็คือความเป็นเกล็ดนะคะ ส่วน tagg ก็แปลว่าหนาม Svamp ก็แปลว่าเห็ด แปลรวมๆแล้วก็คือ เห็ดหนามเกล็ดนั่นเองนะคะ Fjällig taggsvamp ต่อมา Fårticka Fårticka เห็ดแกะนะคะ Får แปลว่าแกะ เห็ดที่ลงท้ายด้วย ticka ส่วนมากจะเป็นเห็ดแข็งนะคะ ที่กินไม่ได้นะคะ แต่จะมีบางตัวที่กินได้และหนึ่งในบางตัวที่กินได้ก็คือ Fårticka Fårticka เห็ดแกะนั่นเองนะคะ Honungsskivling Honungsskivling เห็ดน้ำผึ้งนะคะ Honung แปลว่าน้ำผึ้ง Kremla Kremla เห็ดดิน Kantarell Kantarell เห็ดเหลือง Karljohan Karljohan หรือ stensopp เห็ดผึ้งนะคะ Karljohan เห็ดผึ้ง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ stensopp เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ เขามีสองชื่อนะคะ เห็ดผึ้งหวาน ต่อมา Rimskivling Rimskivling เห็ดปลวก Rödgul trumpetsvamp Rödgul trumpetsvamp เห็ดขาส้ม Rökslöjskivling Rökslöjskivling เห็ดขอนควัน คำต่อมา Sandsopp Sandsopp ผึ้งทรายนะคะ Sand แปลว่าทรายนะคะ Smörsopp Smörsopp ผึ้งเนยนะคะ Smör แปลว่าเนย เราจะเห็นว่าเห็ดหลาย ๆ ตัวลงท้ายด้วยคำว่า sopp นะคะ นั่นก็คือเห็ดผึ้งนั่นเองนะคะ เห็ดทุกอย่างที่เป็นเห็ดผึ้งนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่า sopp นะคะ ในภาษาสวีเดน ต่อมานะคะ Svart trumpetsvamp Svart trumpetsvamp แตรดำ Svart แปลว่าดำ สีดำนะคะ Trumpet แปลว่าแตร Svamp แปลว่าเห็ด Svart trumpetsvamp เห็ดแตรดำ ต่อมา Tegelsopp Tegelsopp เห็ดผึ้งขาลายนะคะ Tegel แปลว่า อิฐนะคะ อิฐส้มนะคะ Tegelsopp สาเหตุที่เห็ดผึ้งตัวนี้ ชื่อ Tegelsopp ก็อาจจะมาจากสีของหมวกเห็ดนะคะ เป็นสีเหมือนสีอิฐนั่นเองนะคะ ต่อมา Toppmurkla Toppmurkla เห็ดฤดูใบไม้ผลินะคะ เห็ดตัวต่อมานะคะ Taggsvamp Taggsvamp เห็ดหนามนะคะ Tagg แปลว่าหนาม Svamp แปลว่าเห็ด Taggsvamp เห็ดหนาม Trattkantarell Trattkantarell เห็ดดำนะคะ Trattkantarell ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือ Höstkantarell เห็ดฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะว่าเขาชอบอากาศหนาวเย็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ Vinterskivling Vinterskivling เห็ดหน้าหนาวนะคะ หรือว่าเห็ดที่เขาเรียกกันว่าอิโนกินะคะ Vinter แปลว่าหน้าหนาวนะคะ สาเหตุที่เห็ดตัวนี้มีชื่อว่า Vinterskivling ก็เพราะว่าเห็ดตัวนี้ชอบอากาศที่หนาวเย็น ถ้าปีไหนอุณหภูมิเป็นบวกหรือว่าลบลบบวกบวกนะคะ ก็คือไม่หนาวนะคะ เห็ดตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้เก็บเรื่อยๆนะคะ มาถึงเห็ดตัวสุดท้ายนะคะ Våtig röksvamp Våtig röksvamp เห็ดตะปูนั่นเองนะคะ เห็ดตะปูก็เก็บกินไปนะคะ ฤดูกาลที่ผ่านมา ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ใหม่ในคลิปนี้นะคะ ชื่อเห็ดต่างๆ ลองไปฝึกดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ